ค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอานันท์ปภา ขวัญยืนนะคะ รหัสนักศึกษา 6711110282 วันนี้มานำเสนอ Business Model Canvas ในธุรกิจอาหารทะเลอบแห้งค่ะ ค่ะ ในส่วนที่ 2 นะคะ คือส่วน WH question เกี่ยวกับ Business Model Canvas ของเรานะคะ 1. Who ใคร ลูกค้าของเราคือใคร ใครคือคู่แข่งหลัก ใครคือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของสินค้าเรา 2. What อะไร เราขายสินค้าอะไรหรือบริการอะไร ลูกค้าต้องการอะไร ปัญหาที่แท้จริงของลูกค้าที่เผชิญอยู่คืออะไร 3. When เมื่อไหร่ ลูกค้าต้องการใช้สินค้าหรือบริการเมื่อไหร่ และเวลาไหนเหมาะสมในการเปิดตัวสินค้า หรือฤดูกาลไหนยอดขายมากที่สุด 4. Where ที่ไหน ตลาดของเราอยู่ที่ไหน ลูกค้าซื้อสินค้าผ่านช่องทางไหน หน้าร้าน ออนไลน์ ออนไลน์คือแอปพลิเคชันอะไร และควรจัดจำหน่ายในพื้นที่ใดเพื่อเข้าถึงลูกค้าได้มากที่สุด 5. Why ทำไม ทำไมลูกค้าถึงต้องซื้อสินค้าจากเรา ทำไมธุรกิจนี้ถึงสำคัญต่อตลาด และทำไมคู่แข่งประสบความสำเร็จหรืออาจจะล้มเหลว 6. อย่างไร How เราจะสร้างสินมูลค่าเพิ่มให้ลูกค้าอย่างไร แล้วก็เราจะหาลูกค้าใหม่ได้อย่างไร เราจะลดต้นทุนและเพิ่มกำไรสินค้านี้ได้อย่างไรนะคะตารางสรุปผลจาก WH question จากธุรกิจอาหารทะเลของเราจากการสัมภาษณ์ 8 คนนะคะ 1. Who ใครซื้อ สัมภาษณ์นักท่องเที่ยว 2 คน แม่บ้าน 2 คน วัยทำงาน 2 คน นักศึกษา 2 คน What ซื้ออะไร ซื้ออาหารทะเลอบแห้ง กุ้งแห้ง ปลาหมึกแห้ง ปลาเส้น ที่เก็บไว้ได้นานและพกพาสะดวก รสชาติคงเดิม รสชาติดี 3. Why ซื้อทำไม 1 เลยค่ะ ซื้อเป็นของฝาก 2. อาหารทานเล่น 3. อาหารที่มั่นใจในการเก็บรักษาแล้วก็คุณภาพความสะอาดค่ะ 4. Who หรือ Influence 1. เพื่อน คนรู้จัก 2. TikTok Social Influencer Review 3. พ่อแม่ผู้ปกครอง 4. พนักงานขายหน้าร้าน 5. โฆษณาตาม YouTube When ซื้อตอนไหน นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะซื้อตอนช่วงเดินทางกลับบ้าน หรือว่าเวลาว่างในการว่างงานหรือไม่ได้ทำอะไรอาจจะดูไลฟ์สดเพื่อซื้อ หรือว่าซื้อไปฝากพ่อแม่ทำอาหาร คนที่ทำงานซื้อหลังเลิกงาน พักกลางวัน นักศึกษาซื้อตอนเดินตลาดนัด หรือว่าตอนที่เอาไว้ทานเป็นอาหารว่าง Where ซื้อที่ไหน 1. ร้านขายของฝาก ตลาดท้องถิ่น ร้านสะดวกซื้อ ช่องทางออนไลน์ Shopee Lazada Facebook How ซื้ออย่างไร นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะซื้อเป็นแพ็คใหญ่ แต่แม่บ้านจะซื้อเป็นกิโล เพราะว่าเนื่องจากปริมาณคุ้มกว่า คนทำงานซื้อแบบซองเล็ก นักศึกษาซื้อซองเล็กราคาประหยัด ส่วนของ Business Model อันเก่าและอันใหม่นะคะ เก่าจะมีองค์ประกอบหลัก 9 ข้อ 1. Customer Segment หรือกลุ่มลูกค้า 2. Value Proposition คุณค่าที่เสนอให้ลูกค้า 3. Channels ช่องทางจัดจำหน่ายและการสื่อสาร 4. Customer Relationship การสร้างและรักษาความสัมพันธ์ลูกค้า 5. Revenue Stream กระแสรายได้ 6. Key Resources ทรัพยากรหลัก 7. Key Activity กิจกรรมหลัก 8. Key Partner พันธมิตรหลัก และ 9. Cost Structure ขออภัยค่ะ Cost Structure โครงสร้างต้นทุน เน้นให้ธุรกิจมองครบทุกด้านตั้งแต่ลูกค้า คุณค่า ไปจนถึงโครงสร้างต้นทุน ส่วนใน Business Model Canvas ใหม่ 1. Problem ปัญหาที่ลูกค้าเจอ 2. Customer Segment กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย 3. Unique Value Proposition คุณค่าที่เรามอบให้ 4. Solution วิธีแก้ปัญหา สินค้าหรือบริการ 5. Channel ช่องทางที่เข้าถึงลูกค้า 6. Revenue Stream กระแสรายได้ 7. Cost Structure โครงสร้างต้นทุน 8. Key Metric ตัวชี้วัดสำคัญ และ 9. Unfair Advantage หรือข้อได้เปรียบที่คู่แข่งลอกเลียนแบบไม่ได้ สรุปนะคะในฉบับเก่าเน้นภาพรวม โครงสร้าง รายได้ ทรัพยากรหลัก หรือกิจกรรมหลัก ข้อมูลกว้างๆ เช่น นักท่องเที่ยวและคนทั่วไป ยังไม่เข้าใจลึกถึงพฤติกรรมลูกค้า เช่น ซื้อเมื่อไหร่ ซื้อที่ไหน เพราะอะไรค่ะ ในส่วนของ BMC ฉบับใหม่นะคะ มีข้อมูลเชิงลึกจากการสำรวจลูกค้า ทราบกลุ่มเป้าหมายชัดเจน นักท่องเที่ยว แม่บ้าน คนทำงาน วัยรุ่น นักศึกษา เข้าใจพฤติกรรมลูกค้า เช่น ลูกค้าซื้อออนไลน์มากขึ้น เพิ่มช่องทาง e-commerce ลูกค้าต้องการหลายขนาดบรรจุ ทำแพ็กเกจใหม่ แพ็กเกจเล็ก แพ็กเกจใหญ่ ลูกค้าซื้อช่วงเวลาท่องเที่ยว เทศกาล หรือออกโปรโมชั่นตามฤดูกาลค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ